สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับ ทางช่องนะครับปานขวัญแฟมิลี่นะครับ ผมก็กราบสวัสดีนะครับ ผมแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนาะนะครับ ผมก็พ่อควานก็กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ เมื่อคืนนะครับได้ฝนตกนะครับ ประมาณสัก สี่ทุ่มนะครับ ประมาณสี่ทุ่มตก แล้วก็ <laughs> น้องตื่นขึ้นมานะครับ ก็เล่นนะครับ ชอบชอบฝนนะครับ ตื่นขึ้นมาเล่นนะครับ แล้วก็ ไม่ไม่นอนนะครับ <laughs> มานอนตอนเช้านะครับผม มานอนตอนเช้านะครับ ผมที่พ่อควานได้ไลฟ์สดนะครับ ให้ให้เห็นตอนเช้านะครับ <laughs> ตอนนี้ก็หลับนะครับ นี่ ท่านี้นะครับก็จะหลับยากหน่อยนะครับ <laughs> โอ้โห ท่านี้น่าเหนื่อยนะครับ ผมถ้านอนท่านี้นะครับ ไม่ไหวนะครับ น้องไม่ไหว <laughs> บรรยากาศให้ด้วยนะครับ ครึ้มๆนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ แต่ยังไม่ตกนะครับ ผมแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ ยังไม่ตกเลยครับผม เมื่อคืนไม่ยอมหลับสักทีนะครับ เล่นอย่างเดียวนะครับผม เล่นแล้วก็มาง่วงตอนกลางวันนะครับ อันนี้ก็เพิ่งตื่นนะครับ เพิ่งตื่นแล้วก็มากินนม กินนมก็มาหลับ ตรงนี้นะครับ ตรงที่เปลพ่อควานผูกผูกไว้นะครับ นอน นอนดูเขาอ้าวตื่นแล้วครับผมตื่นแล้ว อ่านะครับ จะลุกไปไหน จะทำยังไงครับผมนะครับ จะทำยังไงเอา เอา เอา อ่ะหนูไม่ไหวแล้วพ่อ ตาหนูจะปิดแล้วครับพ่ออ่ะเอาเลยครับลูก เอาที่สบายใจเลยครับ หนูไม่ไหวแล้วครับคุณพ่อ ตาหนูปิดแล้ว ไม่ไหวจริงๆค่ะ หนูไม่ไหวแล้วครับคุณพ่อ เอาคุณพ่อไม่ได้ว่าอะไรครับลูกนะครับเอา เอาสัก สามตัวนะครับ <laughs> นอนหลับฝันดีนะครับคุณหนูคนสวยนะครับ อ่าฝันฝันนะครับนอนแล้วนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่าน <laughs> เมื่อกี้ทายากนะครับนี่ทาประจำนะครับผม <laughs> อ่า ก็เล่นจริงๆนะครับเล่นอ่าแม่เขาก็เล่นด้วยนะครับ อ่า <laughs> ฝนตกนะครับ ไม่ลมนะครับฝนตกอย่างเดียวนะครับ แต่ตกหนักมากนะครับตอนกลางคืนนะครับ ไม่มีลมนะครับตกแบบโอ้โหสุดยอดเลยนะครับไม่มีลมนะครับก็ดีใจนะครับที่ไม่มีลมด้วยนะครับผม นะครับดูดูการหลับของเขานะครับ ก็จะหลับแบบนี้นะครับผมถ้าอาพ่อควานนอนอยู่อาผูกเปนะครับแล้วก็ ถ้านอนอยู่ตรงนี้นะครับน้องก็จะมาอยู่ด้วยนะครับผมนะครับ ถ้าพ่อควานไม่ได้ผูกเปนะครับหรือไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับเขาจะนอนอยู่ เคียงข้างแม่ของเขานะครับอยู่ใต้ ใต้ใต้ <coughs> อยู่ข้างหน้านะครับ ใต้งวงแม่ของเขาอยู่นะครับ ถ้าพ่อควานหรือแม่ควานอยู่ใกล้ๆนะครับน้องก็จะมานอนนะครับผมใกล้ๆนะครับตรงที่ผูกเปไว้นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับน้องปานขวัญของเรานะครับผม <laughs> อ่าทุกที่นะครับผมที่ พ่อควานนะครับได้ไลฟ์สดประมาณหกโมงเย็นนะครับ จนถึงสองทุ่มครึ่งนะครับบางบาง บางวันนะครับผมที่ น้องไม่ไหวจริงๆนะครับก็ทุ่มกว่านะครับน้องก็หลับแล้วนะครับ <laughs> ทนไม่ทนไม่ไหวนะครับแม่ค้าของเรานะครับ ก็หลับประมาณ สามสี่ วันแล้วนะครับผมหลับติดต่อกันนะครับก็หลับกลางอากาศนะครับ อ่าไม่ไหวจริงๆนะครับ <laughs> บางทีก็อ่า บางทีก็เพิ่งได้อ่าห้าตะกร้าหรือสิบตะกร้านะครับ น้องก็หลับแล้วนะครับ น้องทนไม่ได้นะครับ ไม่ไหวจริง ๆ นะครับ น้องก็หลับ อ่าเป็นเด็กด้วยนะครับผมเนาะนะครับ <laughs> แม่ค้าของเราจะหลับก่อนตลอดเลยนะครับ ทนไม่ไหวนะครับ อ่า <laughs> ขายของขายของยังไม่ได้เลยนะครับ บางทีก็หลับไปแล้วนะครับผมนะครับ รอ รอขายอาหารให้แม่หญิงกับคุณป้าส้มโอไม่ไหวนะครับอ่าหลับก่อนทุกที่นะครับหลับก่อนทุกทีเลยนะครับผม <laughs> เอ่ออ่าเล่าสู่กันฟังนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี นะครับเนาะอ่าคงไม่ได้ว่าอะไรนะครับผมนะครับพ่อควานก็เล่าสู่กันฟังนะครับอ่าคือน้องจะหลับประจำนะครับ คือน้องจะหลับประจำนะครับ <laughs> อ่าคือน้องจะหลับประจำ <laughs> เนาะ <laughs> อ่าไม่ไหวแม่ค้าของเราไม่ไหวหลับก่อนประจำทุกทีเลยนะครับ <laughs> เอ่อ วันนี้ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับผม <laughs> จะอ่าถ้านอนแบบนี้นะครับจนถึงอ่าสามโมงหรือสี่โมงนะครับอ่าน้องคงไม่หลับนะครับเวลาเราไลฟ์สดนะครับ อ่าถ้าน้องตอนนี้นอนอยู่นะครับหรือบ่ายสองน้องตื่นนะครับอ่าไม่แน่นะครับน้องก็จะหลับกลางอากาศเหมือนเดิมนะครับหรือไม่ไหวนะครับตาของน้องจะปิด ก็ต้องให้น้องเขานอนนะครับเนาะเขาจะอ่าพ่อควานก็จะสังรู้สสังเกตรู้นะครับว่า อ่าการที่จะง่วงของตัวเล็กของเรานะครับ อ่าเขาจะยืนอยู่เฉยๆนะครับอยู่ติดกับแม่นะครับผมและเวลา อ่าเราหาที่นอนนะครับไปปูให้นะครับอ่าโดยไม่ต้องเรียกนะครับเขาก็จะรู้เลยนะครับว่าเขาง่วงจริงๆนะครับหนัก ถ้าเขาไม่ง่วงนะครับเราไปปูไว้นะครับเขาก็จะหยิบนะครับที่นอนขึ้นมาเล่นนะครับอ่าถ้าง่วงจริงนะครับอ่าเดินเดินไปนะครับน้องก็จะอ่า อ่ารู้ว่าเอาหัวไปตรงไหนนะครับ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับผมนะครับก็บอกแม่แม่ เอฟ ซี นะครับอ่าเล่าสู่กันฟังนะครับอ่าการนอนของน้องปานขวัญเนาะนะครับผม ก็คลิปนี้นะครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับผมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ดูคลิปของน้องปานขวัญนะครับอ่าแต่ละวันเนาะนะครับผม <laughs> อ่าคลิปนี้ก็โอ้โห อ่า ไม่ไหวจริงๆนะครับน้องไม่ไหวจริงๆนอน อ่า <laughs> นอนรอนอนรอพ่อเลยนะครับผมนี่ <laughs> สวัสดีครับผมนะครับเนาะ